กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าได้รับการร้องขอจากผู้นำศาสนาอิสลามจำนวนมากให้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ได้แพร่ระบาดเข้าไปในหมู่เยาวชนมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจำนวนมาก โดยกอรมน ได้ดำเนินยุทธศาสตร์การสนับสนุนผู้นำศาสนาให้มีบทบาทในการป้องกันภัยยาเสพติดใช้มัสยิดเป็นศูนย์รวมใจซึ่งจะใช้มิติทางศาสนาและแนวทางสันติวิธี โดยไม่ใช้มาตรการทางกฎหมายเป็นมาตรการหลักในการดำเนินการและใช้ชื่อว่าโครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดเพื่อให้มัสยิดมีบทบาทในการแก้ไขผู้ที่ใช้ยาเสพติดและป้องกันภัยจากยาเสพติดให้กับครอบครัวรอบมัสยิดที่เป็นสมาชิกโครงการด้วยการสนับสนุนด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดและหน่วยยาลันนันบารูในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยและวิธีป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับครอบครัวที่เข้าร่วมโครงการทุกครอบครัว กิจกรรมที่สำคัญที่สุดคือกิจกรรมครอบครัวสีขาวโดยผู้นำศาสนาประจำมัสยิดและคณะทำงานจะให้การรับรองครัวเรือนตามกระบวนการสันติวิธีและการให้อภัยทางสังคมของประชาคมหมู่บ้านเพื่อรับรองครัวเรือนที่ปลอดภัยและให้อภัยครัวเรือนที่เคยมีปัญหา
โครงการนี้นะครับได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของชุมชนแล้วนะครับก็จะทำให้เกิดความสามัคคีอย่างยั่งยืน ซึ่งทำให้เกิดพลังในการให้ชุมชนร่วมกันแก้ไขปัญหาทางสังคมในด้านอื่นๆต่อไปด้วยพลังศรัทธาของศาสนาของชุมชนของเขา ในการพัฒนาในด้านอื่นๆตลอดไปครับ
กอรมนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดจะทำให้หมู่บ้านชุมชน โดยรอบมัสยิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษพิษภัยและวิธีป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับครอบครัวและชุมชนมุสลิมที่มีความมั่นคงในศาสนาปลอดภัยจากยาเสพติดได้ตลอดไป
รู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่า โครงการสานใจ มัสยิดสานใจ ป้องกันยาเสพติดนี้ผมก็ ยิ่งดีขึ้นเพราะว่า ของที่ผ่านมานี้ก็ดีใจมากเพราะว่าเราช่วยดูแล เยาวชนในหมู่บ้านของเรา แล้วก็ เด็กๆทั้งหลายให้ปลอดจากยาเสพติดนี้ให้ดีขึ้นกว่านี้อีกครับ
กอรมนเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เราจะต้องใช้มัสยิด เป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะดำเนินการโครงการศาลไอ้มัสยิดสานใจต้านในบริเวณมัสยิดที่เราอยู่เนี่ยครับฝั่งบูเกจิเราก็มีมีผู้ช่วยสองคนการที่ถูกต้อง นะครับเรามาอยู่แล้วต่อไปเมื่อเราเริ่มโครงการฟัง นี่ก็เริ่มจากครอบครัวตรงนี้นะครับหนึ่งคนหนึ่งบาทหนึ่งสัปดาห์พิจารณากันว่าบ้านนี้ปลอดภัยแล้วไม่ยุ่งแล้วส่งลูกไปยาแล้วมาดูแล้ว เดี๋ยวดูทางช่องห้าได้นะครับที่ต่อไปช่องห้า ช่องห้า
ง่ายใช่ไหมเขาก็ไม่อยู่ตรงนั้นอยู่
คุยอะไรก็ได้คุยไม่ได้แบบว่าจะได้
หมวดอบรมอ่ะ
ไม่ได้
เมื่อคืนไปที่ไหนบ้างเมื่อคืนนอนหลับไหมฝันดีไหมเมื่อคืนอ่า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 
อย่ามาพูดไม่เอาผมไม่กินนะครับ
พัทลุงใครได้มั่งมีมากมายแต่ในละอากาศแสงแดดสดใส
คอยดู เอาครูเข้าไปดู นี่นะ อ่าอ่า เหมือนเป็นนะ Boleh tak boleh tak boleh kat ojong kena wek wek lembut-lembut itu. Lembut angin.
Mana sira-sira? Gila. Sira.
เข้าขั้นเนี่ย
Lepas tu tiga ratusในkawasan kita ni, wak ilmu nak panggil budak-budak muda
กับผมก็
Baik เลยคือวันนี้เราได้ทำ
แล้วก็ มอบให้ครัวเรือนที่ปลอดภัยยาเสพติดข้างล่างนี้อีกด้วย
จากยาเสพติดอ่ะแล้วก็ตุลาอันเนาะอันนี้kita nak
มีการต่างๆที่ได้ สาธิตใจป้องกันภัยยาเสพติด ก็จะเน้นหนักมากกว่าที่นำหลักทางด้านกฎหมายได้รับความร่วมมือจาก จาก ทุกๆท่านนะครับที่
ผู้ใหญ่ที่
أحسن الإيمان وأدخل الجنة وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
เนื่องจากในปัจจุบันนะครับปัญหายาเสพติดได้แพร่ระบาดเข้ามาสู่หมู่เยาวชนของชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นจำนวนมาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ราชอาณาจักรนะครับท่านได้ รับการร้องขอจากผู้นำทางศาสนานะครับให้มาช่วยในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จึงได้ริเริ่มการสนับสนุนผู้นำทางด้านศาสนานะครับให้มีบทบาทในการป้องกันยาเสพติดโดยใช้มัสยิดเป็นศูนย์รวมใจซึ่งจะใช้มิติทางด้านศาสนาและแนวทางสันติวิธีไม่ใช้มาตรการทางด้านกฎหมายเป็นมาตรการหลักในการดำเนินการโดยใช้ชื่อโครงการว่ามัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดขึ้นครับหากโครงการนี้นะครับได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของชุมชนแล้วนะครับก็จะทำให้เกิดความสามัคคีอย่างยั่งยืน ซึ่งทำให้เกิดพลังในการให้ชุมชนร่วมกันแก้ไขปัญหาทางสังคมในด้านอื่นๆต่อไปด้วยพลังศรัทธาของศาสนาของชุมชนของเขา ในการพัฒนาในด้านอื่นๆตลอดไปครับ
รู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่า โครงการสานใจ มัสยิดสานใจ ป้องกันยาเสพติดนี้ผมก็ ยิ่งดีขึ้นเพราะว่า ของที่ผ่านมานี้ก็ดีใจมากเพราะว่าเราช่วยดูแล เยาวชนในหมู่บ้านของเรา แล้วก็ เด็กๆทั้งหลายให้ปลอดจากยาเสพติดนี้ให้ดีขึ้นกว่านี้อีกครับ